สวัสดียามเช้าค่ะ กาแฟดำหนึ่งถ้วย วันนี้ <laughs> นะคะ วันนี้มาจิบกาแฟพร้อมกับเด็กๆค่ะ น้อง ใจ เห็นไหมคะ น้องใจ น้องกาย น้องหลบ น้องหลบนะคะ น้องหลบนี่ตับตาออกแบบปนๆหน่อยนึงนะคะ อันนี้ตัวเร็วมากนะคะ น้องลบนะคะ เหมือนนักรบ เพราะว่าเขามีลายเสือนะคะ ป้อมเลยตั้งชื่อเขาว่านักรบเห็นไหมคะ เนี่ยจะเป็นลายเสือเนาะ แล้วก็น้องลมค่ะ ตัวเขาครีบเขาจะพิ้วโต้ลม โต้ลม โต้ลมไม่ใช่ลม โต้ลมนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากที่ได้ดูดขี้ปลาออกไปแล้วนะคะ กับอาหารที่ตกค้างอยู่ แล้วเดี๋ยวป้อมจะพักน้ำเขาสักครู่นะคะ ให้ทุกอย่างตกตะกอน อันนี้พี่ยังจำได้ไหมคะ น้องเล็กสุดท้องค่ะ น้องเล็กสุดท้องนะคะ น้องน้ำ น้องน้ำเห็นไหมคะ โตขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวป้อมจะเอารูปนะคะ ตอนแรกๆที่ป้อมแบบได้ทำ เอ่อ ลงรูปเนาะ ไม่ได้ทำคลิปช่วงหลังๆขี้เกียจเขียนและทำคลิปซะเลยนะคะ นี่ค่ะ โอเค เห็นไหมคะ อันนี้ก็โตขึ้นเนาะ น้องใจกับน้องกาย อันนี้น้องกายเนาะ อันนี้น้อง ใจนะคะ โอเค กับกาแฟดำถ้วยโปรดของป้อมนะคะ ตอนนี้เด็กๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ เหลือประมาณนี้ แล้วก็รออยู่ในกล่องโฟมอีกคอกหนึ่งนะคะ อันนั้นจะเป็นชื่อของผลไม้นะคะ อันนี้แม่พันธุ์นะคะ แม่พันธุ์ แม่พันธุ์นะคะ แม่พันธุ์ ส่วนพ่อพันธุ์ดูแลลูกอยู่นะคะ สามตัวเนาะ มีพี่หูช้างนะคะ แล้วก็มีพ่อแดงนะคะ ที่พ่อแดงกำลังฟักไข่อยู่นะคะ ดูแลไข่ว่าจะฟักตัวขนาดไหนนะคะ เห็นไหมคะ โอเคค่ะ หวังว่าวันนี้นะคะ พี่ๆก็ได้พบเด็กๆพร้อมป้อมเนาะ แล้วก็หยิบกาแฟมากินกันนะคะ แล้วก็สร้างความสดใสนะคะ ในช่วงของช่วงเช้าเพื่อให้เราก้าวเดินต่อไปแบบมีความสุขนะคะ ในสไตล์สูงวัยทำได้ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ